สวัสดีครับ วันนี้มีรูปเหมือน พ่อท่านใส แห่งจังหวัดสงขลา มานำเสนอนะครับ ยอดเกจิสายใต้นะครับ ไม่ควรพลาดนะครับ สวยงามมากเลยครับ เป็นรูปเหมือนนะครับ ปั๊มนะครับ สายตรงไม่ควรพลาดนะครับ พ่อท่านใสนะครับ ไม่ทราบปีนะครับ ขอจบการนำเสนอนะครับ